สำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะที่กำลังมองหารถยนต์ขนาดเล็กหรือว่ารถยนต์อีโคคาร์นะคะที่ประหยัดน้ำมันไว้ใช้งานนะคะบอกเลยค่ะว่าคันนี้นะตอบโจทย์แน่นอนแล้วมาในราคาประหยัดด้วยนะคะคันนี้ราคา สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ Toyota yaris ativ หนึ่งจุดสอง Entry นะคะแล้วคันนี้เป็นรถปี ยี่สิบเอ็ด กับเลขไมล์แค่ เก้าหมื่น โลเท่านั้นค่ะสีบอลสีดูแลง่ายเนี่ยค่ะไม่เลอะไม่เปิดง่ายนะพี่ๆท่านไหนสนใจนะคะคันนี้ผ่อนอยู่เพียงเดือนละประมาณ ห้าพัน ปลายๆถึง หกพัน นิดๆเท่านั้นนะคะ อ่าผ่อนได้สูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดเลย เครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้นะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจนะ ติดต่อสอบถามแอร์ได้เลยที่เบอร์ด้านล่างนะคะ ศูนย์หกสี่ หกหกสอง สองเก้าเก้าหก ค่ะ มาค่ะ เดี๋ยววันนี้พาชมเจ้าคันนี้นะ รอบคันเลย ออปชั่นเป็นยังไงบ้างทั้งภายในแล้วก็ภายนอกค่ะ เริ่มตั้งแต่ด้านหน้าเลยนะคะคันนี้ฝากระโปรงเดิมโรงงานค่ะ เหลี่ยมสันคมชัดนะ ไม่มีร่องรอยสะเก็ดหินลักยิ้มเลยนะ ถัดลงมาค่ะ ไฟหน้าได้โคมสวยโคมใสได้เป็นไฟหน้า multi reflector นะคะ ได้เป็นโคมเดิมโรงงาน มีไฟหรี่ไฟเลี้ยวในตัวแบบนี้เลยนี่ โคมเดิมโรงงาน นะคะ อ่ากระจังด้านหน้าเป็นลักษณะแบบ piano black สีดำ สีบอลเอ่อดำเงินเงาเงาแบบนี้นะคะ สภาพสวยนะคะถัดมาค่ะสำหรับตัวล้อนะคะ คันนี้ได้เป็นล้อกระทะนะ ล้อเดิมโรงงานตัว Entry นะคะ แจ้งก่อนเลยได้เป็นตัวเริ่มต้นนะ ออปชั่นไม่ได้แน่นนะคะ แต่ว่าเครื่องยนต์นะคะ ใช้งานดีตามปกติเลยของยาริสนะคะอ่าตัวล้อได้เป็นล้อกระทะยางกู๊ดเยียร์นะคะ ตัวนี้ได้เป็นขอบ สิบห้า สภาพสวย ซุ้มล้ออยู่ในสภาพสวยพร้อมใช้งานโปร่งๆโล่งๆตามปกติเลยนะคะกระจกมองข้างนะคะ ตัวนี้ได้เป็นปรับไฟฟ้านะ แต่ยังไม่ได้เป็นพับพับไฟฟ้านะคะ อันนี้ยังเป็นพับมือนะคะ เอาออกมือเปิดมืออยู่นะคะ มากันต่อค่ะสำหรับ ด้านในนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชม ด้านในหูหูแต่ว่าภายในนะคะ คันนี้ได้เป็นเบาะหนังสีดำ สภาพสวยตึงๆนะคะ ไม่เหี่ยวไม่ย่นไม่แตกไม่ร้าวแบบนี้เลย ใช้งานได้ตามปกติแบบนี้นะคะ เบาะอยู่ในสภาพสวยทีเดียวค่ะ คอนโซลด้านหน้านะคะ ได้เป็นคอนโซลสภาพกว้างๆใหญ่ๆใหม่ๆแบบนี้เลยสีดำนะ เดี๋ยวพาชมโครงสร้างสักนิดนึงสำหรับคันนี้ ทำไมถึงขายถูกนะ ยางที่ดูจากดึงแทบไม่ออกนะ น้องเหนียวมากเลย คือยังแน่นแบบ อย่างดีอยู่เลย เดี๋ยวขออนุญาตแกะ สักครู่หนึ่งนะคะ อ่ะ เรียบร้อยนะคะอ่าตัวยางยังแน่นยังเหนียวเกาะประตูขอบประตูได้อย่างดีนะคะ กระดูกงูอยู่ในสภาพสมบูรณ์สภาพสวยได้เป็นสภาพเดิมโรงงานเม็ดดอทเม็ดอาร์คชัดๆแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวเก็บก่อนนะคะ บอกแล้วนะคะว่าซื้อรถที่ Thorauto พี่ๆได้รถสวยโครงสร้างเกรด A ไปใช้งานแน่นอนนะคะมาต่อค่ะสำหรับหัวน็อตเสา บีนะคะ ได้เป็นหัวน็อตเดิมแท้เลย ไม่มีแกะนะ ไม่มีขยับไม่มีไขแล้วก็แผ่นเพจครบแบบนี้เลยนะเดี๋ยวขออนุญาตโฟกัสแผ่นเพจให้หน่อย นี่แบบนี้นะคะมาเดี๋ยวเราไปกันต่อค่ะสำหรับด้านในด้านหลังนะคะ ด้านหลังนะคะคันนี้ได้เป็นเบาะหนัง สภาพตึงไม่เหี่ยวไม่ย่นไม่แตกไม่ร้าวเช่นเดียวกันกับด้านหน้านะ สภาพสวยแบบนี้เลยนะคะ สภาพน้องๆป้ายแดงเลยนะคะแอปพูดอย่างนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ด้านในนะคะ legroom ถือว่ากว้างนะคะ นั่งสบายนะ แล้วราคาคันนี้อยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งราคาถือว่าจับต้องได้นะคะ แล้วเป็นรถยนต์อีโคขนาดเล็กนะ ประหยัดน้ำมันนะคะ พี่ๆวิ่งใกล้วิ่งไกลนะ ถือว่าคันนี้นะ ตอบโจทย์นะคะ มาเดี๋ยวมากันต่อสำหรับด้านท้ายค่ะ ด้านท้ายไฟท้ายได้เป็นไฟท้าย multi reflector นะคะ แล้วก็ตัวด้านท้ายนะ มีรุ่นย่อยอย่างนี้เลย yaris ativ นะคะ ด้านท้ายอยู่ในสภาพสวยสภาพสมบูรณ์นะคะ ไม่ไม่แบบมีร่องรอยอะไรเลยนะ เดี๋ยวไปดูท้ายสักนิดหนึ่ง เปิดด้านท้ายขึ้นนะคะ นี่เลยอันดับแรกนะคะ เออเขาเรียกว่าอะไรนะ ท้ายสัมภาระนะคะ อยู่ในสภาพสวยไม่เลอะไม่เปิดไม่เปื้อนนะ แล้วก็เก็บของได้ค่อนข้างเยอะจุๆกระเป๋าเดินทาง สองสาม ใบสบายๆนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตดูนิดนึงนี่นะคะสำหรับรถรุ่นใหม่ๆนะคะเอ่อจะไม่ได้เป็นยางอะไหล่แล้วนะคะ จะได้เป็นอุปกรณ์นะคะ เครื่องมือประยางฉุกเฉินนะ ก็คืออันนี้นะคะ มีรถรุ่นใหม่ๆจะได้เป็นตัวนี้มาแทนนะคะ พี่ๆดูนะบล็อกด้านท้ายเนี่ยอยู่ในสภาพสมบูรณ์เลยนะคะเอ่อไม่มีร่องรอยของสนิมนะ ก็คือว่าถ้าตัวนี้มีร่องรอยของสนิมมาส่วนมากจะเป็นรถจมน้ำมานะคะ ซึ่งคันนี้เคลมได้เลย แล้วก็มั่นใจได้เลยว่าไม่ใช่รถที่ผ่านการจมน้ำหรือชนหนักพลิกคว่ำมาแน่นอนค่ะ มาต่อค่ะสำหรับด้านฝาท้ายนะคะ นี่ที่ดูหัวน็อตนะ ไม่มีแกะไม่มีไขไม่มีขยับก้านไม่เคยตัดต่อได้เป็นก้านเดิมสภาพสวยแบบนี้นะคะสำหรับฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ไม่เคยหักไม่เคยเปลี่ยนนะ นี่เดี๋ยวดูหัวน็อตสักนิดนึงดีกว่านี่หัวน็อตไม่มีแกะเลย ไม่มีขยับไม่มีไขนะคะ สภาพสวยสภาพสมบูรณ์แบบนี้เลยนะ มา มาต่อสำหรับด้านในนะคะ ตัวนี้นะ อ่ะ ขึ้นดูเพดานก่อนเลยนะ เพดานไม่มีร่องรอยยันเจิมไม่เลอะไม่เปิดไม่เปื้อนนะคะ แล้วก็มีไฟให้ครบครบแบบนี้เลย แล้วก็ได้เป็นเบาะหนังสภาพสวยสภาพตึงๆ เล็กลุมกว้างแบบที่แอดแจ้งไปเลยในตอนแรกนะ บอกเลยว่าคุ้มนะคะสำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวไปดูภายในกัน อันดับแรกเลยที่เราเห็นเนาะพวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัยสามก้านนะคะ ตัวนี้เป็น multifunction นะ เพิ่มเสียงลดเสียงรับสายโทรเข้าโทรออกได้เลย เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นไปนั่งบนตัวรถสตาร์ทรถให้ดูสักนิดหนึ่งนะคะ อ่ะ สตาร์ทรถเรียบร้อยนะคะ ตัวนี้นะ เอ่อ เข็มไมล์เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ เก้าหมื่นห้าพัน โลเท่านั้นนะสำหรับตัวหน้าปัดเรือนไมล์นะคะ วิทยุหรือว่าเครื่องเสียงได้เป็นเครื่องเสียงเดิมโรงงานนะ ฟัง ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้นะคะ แล้วแอร์คันนี้ได้เป็นแอร์ระบบอนาล็อกนะ ยังเป็นปรับหมุนมืออยู่นะคะ มาต่อค่ะสำหรับตัวเกียร์นะคะ ได้เป็นเกียร์ออโต้แบบนี้เลย แล้วเบรกมือแบบสายอยู่ด้านซ้ายมือแบบนี้นะคะ ปุ่มตัวนี้นะคะยังได้เป็นระบบกุญแจไขเสียบอยู่แบบนี้นะคะ อยู่ตรงด้านขวามือของคนขับมาค่ะ มาต่อที่แผงประตูฝั่งคนขับนะคะ เป็นกระจกไฟฟ้าทั้งสี่บาน แล้วก็ออโต้ฝั่งคนขับนะคะ มีระบบ central lock มีตัวล็อกกระจก แล้วก็จอยสติ๊กปรับกระจกมองข้างนะคะ แต่ตัวนี้ยังได้เป็นพับมือเนาะ แอร์แจ้งไปแล้วนะคะ แล้วด้านข้างค่ะ ปุ่มตัวนี้นะ มีปุ่มกันลื่นไถลแล้วก็ปุ่ม start stop ให้ด้วยนะ เดี๋ยวเราไปกันต่อค่ะ ดูโครงสร้างแล้วก็ พาไปดูห้องเครื่องนะคะสำหรับคันนี้นะ มาโครงสร้างฝั่งนี้ก็ยังได้เป็นโครงสร้างเดิมโรงงานเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตดึง ให้ชม อ่านี่เลยนะคะกระดูกงูอยู่ในสภาพสมบูรณ์สภาพสวยนะ ไม่บิดไม่เบี้ยวไม่คดไม่งอไม่จอดเป็นอาร์คชัดๆแน่นๆนะ อ่าเก็บเรียบร้อยนะคะ นี่หัวน็อตนะไม่มีแกะไม่มีขยับไม่มีไขเลยพี่ๆดูโฟกัสที่หัวน็อตได้เลยนะคะ นี่แล้วก็สติกเกอร์ลมยางนะคะ สติกเกอร์มอกเดิมโรงงานมาให้แน่นๆแบบนี้เลยนะไปเดี๋ยวเราไปกันต่อที่ตัวเครื่องยนต์เลยค่ะ อ่ะมาเปิดฝากระโปรงขึ้นเรียบร้อยนะคะ เครื่องยนต์ได้เป็นเครื่องยนต์เดิมสภาพสวยสภาพสมบูรณ์นะคะ ไม่มีร่องรอยของน้ำมันหยดเยิ้มนะแบตเตอรี่ครบค่ะ แล้วก็เบ้าโช้คอยู่ในสภาพสวยนะคะ เป็นเม็ดดอทเม็ดอาร์ครอยเชื่อมรอยต่อแน่นๆชัดๆ ได้เป็นเบ้าโช้คเดิมนะคะ นี่เลยหัวน็อตไม่มีขยับไม่มีไขนะฝั่งแก้มนะคะ มาดูคานแก้มนะก็ได้เป็นคานเดิมคานแท้เช่นเดียวกัน คานด้านหน้าค่ะหมุดนะไม่มีขยับไม่มีแกะเลยสติกเกอร์เดิมโรงงานนะ แก้มฝั่งนี้ก็ยังได้เป็นคานเดิมอยู่นะคะ นี่เบ้าโช้คให้ดูชัดๆแน่นๆเลยนะคะ บอกเลยเดิมทั้งคันสภาพสวยๆ สภาพกิ๊บๆเลยนะ นี่ฝากระโปรงค่ะ ไม่เคยแกะไม่เคยไขนะสติกเกอร์โรงงานสติกเกอร์ครบๆแบบนี้เลยนะ สำหรับฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะ หัวน็อตนะคะ ฝากระโปรงหัวน็อตซอกต่างๆ เดิมแท้ทั้งคันนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ขออนุญาตแจ้งอีกทีนะคะ Toyota Yaris นะคะ ตัวนี้เป็นตัว เอ ที หนึ่งจุดสอง Entry นะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ เก้าหมื่นห้าพัน ราคา สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนสบายๆ เพียงเดือนละประมาณ ห้าหกพัน นะคะพี่ท่านไหนนะ อยากได้รถอีโคคาร์ขนาดเล็กประหยัดน้ำมันนะคะ ราคาสบายๆ ผ่อนชิลๆ มาเอาคันนี้ไปได้เลยนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ ติดต่อสอบถามแอร์ได้เลยที่เบอร์ด้านล่างนะคะ ศูนย์ หก สี่ หก หก สอง สอง เก้า เก้า หก ค่ะ